อยากอยู่ซั่นตัวเพิ่นน่ะบัดนี้ค่ำเด้บัดนี้ค่ำกินหญ้าเด้บัดนี้เขาไล่เข้าคอกบ่จะเข้าเด้บัดนี้ งัวหมู่นี่
มาพ้องัวพี่น้อง
รัดไว้
พี่น้องเลี้ยงงัวตอนแลงๆ ครับผม
รัดไว้
18 ตัว งัวทับอยู่ตัวหนึ่ง ออกเบิดแล้วแม่นบ่ สุดแล้ว 18 มื้อปีเนี่ย ถ้าขายบ่ได้ก็เวรของกรรม
ว่าอีจอยนั่นทับแล้วบ่ติดกัน
กั้นใจแม่นบ่ สิกั้นใจแม่นบ่
สิขายอยู่เนี่ย หมู่ผู้น้อยน่ะเนี่ย ผู้สี่ตัวเนี่ย สิได้ขายคู่น่ะก่อนตัวหนึ่ง กับบักไล่ๆ นี่ตัวหนึ่งนี่ละคู่
นี่ครับ ขายบ่ได้ อยู่หลาย ถืกแฮง รัฐบาลมีแต่ว่าสิแก้ สิแก้ แต่ขนาดเฉลิมพลยังว่าเอาไปนะพี่น้อง ว่านะ มาเอางัวขุนผมเนี่ยครับ ว่าซั่น ผู้ใดอยากได้มาเลยครับ มันได้เลี้ยงแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะ แต่เฉลิมพลลาวขุนแต่งัวซาโลเล่แล้ว ลาวลงคลิปมามื้อนั้น มาซื้อให้แหน่ครับ สั่งกิโลกันเลย ว่าซั่น 82 บาท ลาวว่ามันอยู่บ่ได้พะนะ ตะกี้มัน 100 เนาะ 95 100 105 ชาโลเล่มันต้องราคาดีกว่าเด้
หมูหูยาวนี่ 80 เขาไปขายปีนั้นน่ะ หมูเขาโตเขาเรียก
แม่นอยู่ ตะกี้หมูหูสั้นมัน 90 กว่าพุ้นเด้ล่ะ
หูสั้นนี่ 95
เออ ชาโลเล่มันนี่บ่เป็น 105 พุ้นเด้อ
จังหูสั้นจังตัวเนี่ย 95 เอาเขา
นี่ครับผม
เขาให้
มันติดมือครับ
เขาให้เท่าใด เขาให้ 50,000 50,000 50,000 เนาะ 50,000 ก็บ่ขายหรอก ก็จะไปขายเองซั่นดอก เอาไปขึ้นตาชั่งก็ได้ 60,000 64,400 เลย เนี่ยซั่นดอก
ขนาดโล 80 ว่าติ
เออ
เอ๊ะ บักนี้มันขี่รถหยังกะดอกกะแด่แท้เนี่ย
หยุดอ่ะ ขี่รถมาง่วนตัว
นี่ครับ
ว่าง่วนไปตกสร้างติ
ตกแต่พุ้นล่ะ ปัญหาของคนเลี้ยงงัวครับพี่น้อง มีอย่างเดียวคือราคาถูก คนมัน คนเลี้ยงน่ะมันโพด
บัดนี้งัวถืกคนก็บ่ซื้อเด่น ก็บ่ซื้อบ่ขาย บ่ซื้อเด้คน
แม่นครับ
บัดนี้งัวแพงคนซื้อเด้บัดนี้ นี่ครับ แม่นส่วน
ตัวนี้ซื้อมา 40,000 แต่น้อยๆ งัวผู้น้อย ปัญหาคือมีอย่างเดียวคือราคา
เอาแต่ราคากันเลย
ที่เลี้ยงก็พอได้เลี้ยง
นี่แหละ ผู้ตัวนี้แหละ มันนี่แหละ ก็บักได้ไล่ตัวนี้
เขาสิให้เจ้าหมื่นเดียวซั่นหวา ซ้ำมันน่ะ ให้ 10,000 ซั่นหวา
ได้อยู่หมื่นกว่าบาทอยู่หมื่น
โอ้ย บ่แม่นดอก
ได้อยู่ดอก 11,000 12,000 นี่ละ หมื่นสุดละ 11,000 นี่ละ
นี่ครับ หลาย 18 โต
เขาบอกเพิ่นกัน เขาบอกเพิ่นบ่หนาบ่ใหญ่
งัวผู้ตัวนี้ซื้อมาแต่โดนแล้ว
มันเป็นงัวแก่ของเพิ่น มันได้เท่าใดล่ะ มันได้ 13 อยู่ ไทยเรียนมาเอา มันยังเป็นลำสตรีซ้ำ
เลี้ยงงัวน่ะมันโพด ขาดอย่างเดียว ขาดแต่ราคา ถืกหมูก็ถืก งัวก็ถืก ควายก็ถืก จักเป็นหยังรัฐบาลเด้ย